สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย ปกตินะครับฮานอยปกติของเวลาจะออกเวลา 6 โมงเย็นนะของวันที่ 8 กันยายน 2561 นะฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้เพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับจดไปก่อนนะครับ ครับโอเคนะครับตามนี้นะครับขอให้โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ